สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับ ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ช่องพังน้ำหวานนะคะ พี่เบลมาคนแรกเลย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ห้าโมงเย็นนะคะ อย่าลืมเข้ามาลุ้นนะคะ ปิงปองนะคะ ลุ้นโชคกับน้องน้ำหวานนะคะ เผื่อแม่แม่ เอฟ ซี ท่านใดนะคะ มีโชคมีลาภเนาะ กับสาวท้องแก่พังน้ำหวานนะคะ ไม่รู้นะคะว่างวดนี้เจ้าจะรับอีกหรือเปล่านะคะ งวดที่แล้วตรงกับเลขที่เจ้าไม่รับเลยนะคะ วันนี้ไม่รู้ว่าเจ้าแม่น้ำหวานนะคะ จะให้ตัวไหนนะคะ แล้วก็มาลุ้นกันในห้าโมงเย็นนี้นะคะ บรรยากาศเย็นดีมากเลยนะคะ วันนี้ เมื่อคืนฝนตกหนักมาก น้ำหวานให้โชคพี่เบลเนี่ยเด้อค่ะ เดี๋ยวจัดให้ค่ะ น้ำหวานบอกว่าถ้าให้โชคอ่ะน้ำหวานขออะไรคงจะได้กินนะคะ พูดแซวเล่นเด้อพี่เบล อยู่นี่นะคะก็มี อ่า มีน้องหลายเชือกนะคะ มีทั้งแพะ มีทั้งน้องวัว มีทั้งช้างนะคะ ส่งเสียงร้องกันทั้งวันนะคะ ห้าโมงเย็นอย่าลืมทุกๆท่านนะคะ อย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจเผื่อได้โชคได้ลาภนะคะ กับสาวน้ำหวานนะคะ เนี่ยค่ะ น้องน้ำหวานก็กินนะคะ คือเราห้ามเขาให้กินไม่ได้นะคะ ตอนนี้ ยิ่งห้ามก็ยิ่งเหมือนเขาเล่นโซ่หนักขึ้นทุกวันนะคะ เราต้องให้ปล่อยเขากิน ถ้าถูกน้ำหวานจะได้กินพิซซ่านะ <laughs> ค่ะพี่เบล ไปทางนู้นนะคะ ทางยโสฝนตกบ่น้อค่ะ ข้าวคงจะงามเนาะทางพุ่น สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็วันอังคารหลายๆท่านก็คงยังทำงานอยู่เนาะ หวานก็กินแบบสบายใจ บรรยากาศก็ดีดีนะคะ แม่ เอฟ ซี ท่านใดอยากถามเรื่องอะไรนะคะ ก็ถามมาได้นะคะ เดี๋ยวแม่ควานก็จะตอบทุกคอมเมนต์นะคะ ฝากกดไลค์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวเราด้วยนะคะ ทุกๆท่านนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์นะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ ช่องของน้ำหวานนะคะ คนดูน้อยน้อยนะคะ เรายังไม่รู้เลยนะคะ ว่าเป็นเพราะอะไรนะคะ ไม่เด้งให้แม่แม่ เอฟ ซี เห็นบ่เมื่อคืนได้ข่าวว่าไปบ่เป็นเลยตี แบบใดน้อค่ะ ไปบ่เป็นค่ะพี่เบล <laughs> นะคะ ส่วนมากนะคะ ช่องของเรานะคะ ไม่คลิปไม่ค่อยเด้งเลยนะคะ เราก็ยังไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันนะคะ อีเมกก็นอนอืดเลย อิ่มค่ะ อิ่มมากเลย อิ่มมากเลยค่ะพี่เบล ก็ขอบคุณพี่เบลนะคะ ที่เป็นเจ้าภาพเลี้ยงหมูกระทะเมื่อคืนนะคะ เมื่อคืนฝนตกแห้ง เราหนูเลยบ่ได้ไลฟ์เลยค่ะ หนูย้าน <laughs> คนอ้วนเพิ่นบ่ย้าน แต่หนูย้าน <laughs> หนูฝนตกแห้งยามใดหนูปิดโทรศัพท์ไว้เลยแหล้ว หนูย้าน ตอนนี้นะคะ อาการของน้องน้ำหวานก็ ไม่เป็นอะไรนะคะ ก็กินได้นะคะ ก็เดินได้ตามปกตินะคะ ยังไม่มีอาการใดๆเนาะ ก็ถ้ามีอาการผิดปกติอย่างไร หรือมีอาการใกล้เจ็บท้องจริง เดี๋ยวแม่ควานก็จะมาไลฟ์สดหรืออัดคลิปลงให้แม่แม่ เอฟ ซี ได้ดูกันนะคะ เข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องด้วยเด้อค่ะ เพราะว่าช่องเรานะคะ คลิปไม่ค่อยเด้งเลยนะคะ ไม่ค่อยเด้งให้แม่แม่ เอฟ ซี ได้เห็นพังน้ำหวานเลยนะคะ เราก็ยังไม่รู้สาเหตุเลยนะคะว่าทำไมถึงไม่มีคนดูเลยนะคะ หรือว่าแม่แม่ เอฟ ซี หรือหรือแบบไหนก็ไม่รู้นะคะ แต่ก็เราก็ยังทำต่อไปนะคะ อยากทำคลิปดีๆ มาให้แม่ เอฟ ซี ได้ดูได้ชมกันนะคะ อยากให้แม่ เอฟ ซี ได้เห็นความน่ารักของน้องช้างนะคะ เดี๋ยวนี้แม่ควานก็ไม่ได้ไปถ่ายน้องช้างหลายเชือกแล้วนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ปลูกหญ้าแล้วก็บางทีไปควานช้างเขาก็ไม่อยู่นะคะ <laughs> พี่เบลพูดเหมือนให้หนูคิดคิดเยอะนะนี่ <laughs> มันเด้งนะนู้นแต่คนเขาบอกเขามาเอง บางคนกับเขากะบ่วางนางเอ้ยใช่ค่ะ เพราะว่าบางทีนะคะ แม่ควานก็ไลฟ์สดไม่ตรงเวลากับแม่แม่ เอฟ ซี เนาะหนูเป็นคนที่ไลฟ์สดไม่ตรงกับเวลาว่างของแม่ เอฟ ซี นะคะ ถ้าช่วงเย็นๆน่ะแม่ เอฟ ซี จะเข้ามาดูเยอะมาให้กำลังใจเยอะ แต่ช่วงนี้ก็เป็นช่วงทำงานเนาะอย่างพี่เบลนี่สบายนะคะ ไม่ได้ทำงาน <laughs> เอาที่เราสบายใจแหละค่ะ วันนี้ก็มาแจ้งนะคะ มาแจ้งเหมือนเดิมนะคะห้าโมงเย็นนะคะ อย่าลืมนะคะแม่สีทุกท่านนะคะ อย่าลืมเข้ามาให้กำลังใจนะคะ พังน้ำหวานนะคะ ลองเสี่ยงโชคเสี่ยงทายดูเด้อค่ะ แม่ควานก็ไม่สามารถรู้ได้นะคะว่ารัฐบาล ว่ารัฐบาลเขาจะให้ออกตัวไหนนะคะ แม่แม่ควานก็ไม่สามารถบอกได้นะคะ แต่ก็ลองซื้อดูนะคะ ลองติดติดไว้ดูนะคะ เผื่อน้ำหวานนะคะ อยากให้โชคแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ แต่นางก็ให้โชคสองงวดสามงวดแล้วนะคะ แต่มันตรงกับเลขอั้นตลอดเลยนะคะ พังน้ำหวานนะคะ ถ้าแม่ เอฟ ซี ไม่อยากให้ให้เป็นเลขอั้นนะคะ ก็ก็ซื้อเลยนะคะ น้ำหวานอ่าจับจับเสร็จห้าโมงนะคะ รีบรีบซื้อในเน็ตไว้เลยนะคะ <laughs> เพราะว่าสองทุ่มนะคะ เดี๋ยวเลขแม่น้ำหนึ่งมานะคะ เดี๋ยวจะอั้นนะคะ เดี๋ยวลองดูนะคะ ลองดูว่างวดนี้นะคะ พังน้ำหวานจะจับได้เลขอะไรนะคะ จะเสี่ยงทายได้เลขอะไรนะคะ ให้แม่ เอฟ ซี นะคะ ห้าโมงเย็นนะคะ ฝากแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ เข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะ มาคอมเมนต์ทักทาย เพื่อเป็นกำลังใจให้น้ำหวานด้วยนะคะ น้องน้ำหวานจะได้เสี่ยงโชคให้แม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆท่าน นะคะ อยากให้แม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ เข้ามาให้กำลังใจด้วยนะคะ ห้าโมงเย็นนี้นะคะ น้องน้ำหวานจะให้โชคแม่ เอฟ ซี อีกหรือเปล่าเนาะนะคะ เผื่อน้องน้ำหวานอยากให้โชคให้ลาภแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ นะคะ ย่าเองนะหนูนุ่น อย่าหมดกำลังใจนะ สวัสดีค่ะ คุณย่าสบายดีไหมคะ สบายดีไหมเนาะค่ะ เป็นไงบ้างคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีไหมเนาะค่ะ ขอให้แข็งแรงแข็งแรงนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาทักทายน้องน้ำหวานกับแม่ควานนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพี่ขวัญใจ สบายดีไหมน้ำหวาน น้ำหวานสบายดีค่ะ น้ำหวานขอกินตลอดอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวถ้ามีอาการอย่างไร แม่ควานก็จะลงคลิปนะคะ ให้แม่ เอฟ ซี ได้ดูกันเด้อค่ะ น้ำหวานกินดีอยู่ดีค่ะ พ่อเขา พ่อเขาเอ่อเต็มที่กับลูกสาวเขาอยู่แล้วนะคะ คนหล่อยเขาเต็มที่กับน้องน้ำหวานอยู่แล้วนะคะ มีไม่มีคนหล่อยเขาก็หานะคะ เขาก็หามาให้ลูกสาวเขากินอยู่แล้วนะคะ อืมค่ะ นี่ขอกินนะคะนี่ คนหล่อยนอนอยู่นะคะ คนหล่อยเพิ่งทำภารกิจเสร็จนะคะ ไปปลูกหญ้าอีกที่หนึ่งนะคะ ปลูกตรงสระน้ำบ้านทลาดนะคะ คือทางผู้ใหญ่บ้านแกก็ให้ปลูกปลูกเนาะ ก็เราก็เลยจะไปปลูกล้อมรั้วไว้นะคะ ปลูกไว้ในอนาคตให้น้องน้ำหวานได้กินนะคะ แล้วก็ปลูกของที่ของแม่บ้านด้วยนะคะ เผื่อน้องน้ำหวานจะได้กินในอนาคตนะคะ ต่อไปน้องน้ำหวานต้องได้กินเยอะๆนะคะ สวัสดีแม่ เอฟ ซี ทั้งห้าท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกกดทุกๆท่านนะคะ ที่มีให้กับพังน้ำหวานอุ๊ยขอกินแล้วนะคะ หวานนี่มันขายผลไม้ไม่ได้หรอกเด้อเด้อถ้าติคอเก่งขนาดนี้ พี่เบลเขียนให้พี่มาแล้ว <laughs> เขาช่วงนี้เขาขยันมากเลยนะคะพี่เบลเขาจริงจังมาก เขาไม่ค่อยพูดค่อยจากับใครเลยนะคะ ย่าไปโรงพยาบาลยังใส่กำไลเลยชอบมากโอ้ขอบพระคุณมากๆนะคะคุณย่านะคะ นะคะ อืม ขอบพระคุณมากนะคะ เดี๋ยวถ้า มีอะไรนะแม่ควานนะคะก็จะไลฟ์สดให้ดูนะคะ ดูความน่ารักของน้ำหวานนะคะเมื่อคืนนะคะ เมื่อคืนนะคะ เห็นน้องเมื่อคืนคนหล่อยเพลียไม่เพลียเราไม่รู้นะคะคือดูคนหล่อยนะคะสงสัยเหนื่อย หลับปานตายเลยนะคะ ตื่นเช้ามานะคะ น้องตาลบอกว่าน้องน้ำหวานร้องนะคะ อืมลองร้องสงสัยลูกลูกลูกน้องจะดิ้นเนาะ ร้องนะคะร้อง แม่กับพ่อไม่รู้เรื่องนะคะลูกร้องนะคะ หนูก็ว่าอยู่ว่าทำไมน้องน้ำหวานนอนดึกจัง เห็นว่าเห็นน้องตาลว่าดึกๆนางร้องนะคะ สงสัยพ่อกับแม่เนี่ย จะทำงานหนักแน่ๆเลยนะคะ โอ้ยพ่อกับแม่ไม่มีเวลาเลยนะคะ ทำงานหนักจนหลับไม่รู้ว่าลูกตัวเองร้องนะคะน้องตาลมาบอกเมื่อเช้า ว่าเมื่อคืนลูกเขาบอกว่าเมื่อคืนลูกเจ้าร้องเพิ่นว่าหนูไม่รู้สึกตัวเลยนะคะว่าลูกน่ะร้องถ้าน้ำหวานคลอดเนี่ยพ่อกับแม่คงจะไม่รู้เลยจริงๆนะคะ ทำงานแบบ ไม่มีเวลาเลยนะคะคนหล่อย นี่ก็ตอนนี้ก็หลับอยู่นะคะตอนนี้ อากาศดีนะคะเลยปล่อยให้คนหล่อยนอนพักผ่อนนะคะ แม่ควานก็เลยมาถ่ายไลฟ์สดให้แม่ เอฟ ซี ได้ดูนะคะ ปลูกกล้วยให้น้ำหวานด้วยค่ะตอนนี้ก็ปลูกสามสี่ต้นอยู่นะคะ หวังว่าจะได้ผลผลิตมาให้น้องน้ำหวานได้กินนะคะ ขอสวัสดีค่ะพี่ตุ๊กตานะคะ ก็สวัสดีแม่ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์ทักทายเป็นกำลังใจให้เรานะคะ อย่าลืมนะคะห้าโมงเย็นนะคะอย่าลืมนะคะฝากแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ บอกแม่แม่ เอฟ ซี ต่อๆกันด้วยนะคะ ห้าโมงเย็นนะคะเราจะไลฟ์สดนะคะ จับปิงปองเพื่อจะให้โชคให้ลาภแม่ เอฟ ซี เนาะอันนี้นะคะเราอันนี้แม่ควานก็ ก็อยากลองลุ้นเหมือนกันนะคะว่าจะขังอีกหรือเปล่านะคะจะเป็นเจ้าแม่ให้หรือเปล่านะคะ แต่ก็สองงวดแล้วนะคะที่น้องน้ำหวานบอก นะคะจะสองสองงวดแล้วนะคะที่น้องบอกถูกนะคะ ก็งวดนี้จะเป็นเจ้าแม่ให้แม่หรือเปล่าเนาะจะให้แม่ เอฟ ซี หรือเปล่าเนาะ บอกทีไรเลขอั้นทุกทีเลยหวานเอ้ย บอกที่แบบไม่อั้นสิลูก ให้ถูกด้วยน่ะ นุ่นแหวนที่สั่งได้เมื่อไหร่ <laughs> ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวหลังไมค์นะคะ พี่ พี่ขวัญใจ เดี๋ยวหลังไมค์นะคะ เดี๋ยวหลังไมค์เด้อ เดี๋ยวหนูตอบไปหลังไมค์นะคะ สวัสดีค่ะ พี่สร้อยนะจ๊ะ ขอบคุณกำลังใจนะคะพี่ ขอบคุณนะคะ ห้าโมงเย็นอย่าลืมเข้ามาให้กำลังใจน้ำหวานเด้อค่ะ ทุกๆท่านนะคะ พี่เบลสิไลกับแชทบอกพี่เนเดอร์ได้ค่ะ เดี๋ยวจะไลฟ์สดบอกแม่แม่ เอฟ ซี เนาะ ทาง ทางไลน์ด้วย แล้วก็ทางแชทด้วยนะคะ เผื่อแม่ เอฟ ซี ท่านใดอยากได้โชคได้ลาภเนาะ จากสาวท้องแก่นะคะ จะได้ ยี่สิบเอ็ด เดือนแล้วนะคะ จะได้เป็นว่าที่คุณแม่แล้วเด้อค่ะ พ่อควานแม่ควานก็ได้แต่ลุ้นนะคะ แม่แม่ เอฟ ซี ก็ลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ ลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ อยากเจอหน้าเหมือนกันนะคะ ค่ะเด้อ สามตัวตรง เกือบแล้วค่ะ งวด งวดที่แล้วนะคะ พี่สร้อยนะ นะคะ งวดที่แล้วอ่ะ รางวัลที่หนึ่งอ่ะ มันเป็นสองเก้าสอง ไอ้น้ำหวานมันจับ จับ จับเลขคูปองมาสองสองเจ็ดนะคะ ทำไม ทำไม ทำไมมันน่าจะเป็นสองเก้าเก้า แล้วก็สองสองเจ็ดเนาะ <chuckles> หรือแบบสองเจ็ดสองอะไรประมาณนี้นะคะ <chuckles> หวานอ่ะจะให้แม่สามตัวตรงไม่ได้เลยใช่ไหม ไม่อยากกินสับปะรดหรอ ฮะ ไม่อยากกินสับปะรดใช่ไหม อย่าลืมนะคะ ห้าโมงเย็นนะคะ เพราะว่าเป็นเวลาที่แม่ควานทำภารกิจเสร็จเนาะ ห้าโมงเย็นนะคะ เพราะว่าต้องเป็นทำกับข้าว ต้องไปหุงข้าว กวาดบ้านล้างจานนะคะ ในบ้านหลังในนะคะ เพราะบ้านหลังนอกก็ไม่มีอะไร นอกจากเก็บขยะช่วยคนหล่อย แล้วคนหล่อยก็จะพาน้องน้ำหวานเดิน เดินนี้นะคะ ถ้ามีม้าอยู่หน้าบ้านน้องก็ไม่เดินนะคะ เขากลัว น้ำหวานกลัวม้า อะไรลูก นะ เสียงนะคะ เสียงขอ นี่ เสียงขอนะคะ เสียงขออีกแล้วนะคะ เมื่อคืนพ่อกับแม่รับดีแห้ง เจ้าบ่หัวลูกห้องนะคะ น้องตาลบอก น้องต้นหอมก็ร้องกินแล้วนะคะ น้องต้นหอม นะคะ คนหล่อยตื่นแล้ว สวัสดีจ้า น้ำหวาน สวัสดีค่ะ ช่องสีดอขุนเงินนะคะ สวัสดีครับน้องขุน เดี๋ยวพาเดินถ่าย รอบๆนะคะ คนหลอยเพิ่งตื่นนะคะ ตื่นมาก็ไปเอาอาหารให้ต้นหอมก่อน ระหว่างที่เวลาเอาอาหารให้ต้นหอมนะคะ หวานมันจะมองพ่อ จะเอียงไปมองพ่อตลอด อ่ะมันจะมองพ่อทันทีเลยนะคะ เนี่ยเมื่อเวลาพ่อเอาหญ้าให้ต้นหอม มันก็จะหันหันไปเลย หันไปดูเลยนะคะ นะคะ วันนี้พาน้องต้นหอมนะคะ ออกออกนอกคอกบ้างนะคะ ให้กินหญ้าหวานมันมองมองพ่อมัน มันคิดว่าแต่พ่อจะเอาอาหารมาให้นะนี่ <laughs> มันมอง มองตามพ่ออะ <laughs> อืม อืมขอ เห็นกล้องไม่ได้นะคะ ถือกล้องไม่ได้ขอทันที ขอกินอย่างเดียวนะคะ ขอทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ต่อหน้า ทำตาปิดๆนะคะ เดี๋ยวในเดือนเดือนหน้านี่ก็คงจะต้องแบบ หลับๆตื่นๆกันแล้วนะคะ เพราะว่า ยังไม่รู้ใจน้ำหวานเลยนะคะ ว่าน้องจะเจ็บจริงวันไหนนะคะ ส่วนมากนะคะหญ้าที่ซื้อมานะคะ วันนั้นนะคะ ซื้อกับควานแจ็คเนาะแบ่งกับควานโต้งนะคะ น้องน้ำหวานจะไม่ค่อยกินกินลำนะคะ นางจะกินแค่ใบนะคะ อืมคือไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะคะลำไม่ค่อยกิน แล้วลำที่นางไม่กินจะเอาไปปลูกนะคะ ต้องเอาไปใช้ประโยชน์ต่อไปนะคะ น้ำหวานเขาไม่กินลำเลยนะคะ นั่นเห็นหมานั่นหมาก็ชอบมากวนเขาแห้งเนาะหมาก็ได้เนาะ รู้บ่ว่าเขา ช่วงนี้เขา ระหวาดระแวงไปทุกอย่าง เห็นนกก็ไม่ได้ เห็นหมาก็ไม่ได้ หมาแมวกาไก่คือกูจะไล่หมด อืม นะคะนี่ เดี๋ยวไลฟ์สดนี้นะคะ แม่ควานก็ขอยุติไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อค่ะ ฝากแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ห้าโมงเย็นนะคะ อย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้สาวพังน้ำหวานด้วยนะคะ เผื่องวดนี้เนาะ เผื่อนางจัดให้สามตัวตรงๆนะคะ <laughs> นะคะ เผื่อน้องให้โชคให้ลาภแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะ ฝากทุกๆท่านนะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องน้ำหวานด้วยนะคะ ช่วงนี้คลิปไม่ค่อยเด้งนะคะ ก็ฝากแม่ เอฟ ซี นะคะ ทุกท่านนะคะ ก็ฝากเข้ามาติดตาม กด กดเข้ามาดูเด้อ เผื่อแม่ เผื่อคลิปไม่เด้งเนาะ บางท่านยังไม่มีไลน์ควันหลอยนะคะ ก็เผื่อไม่ทันไลฟ์สดนะคะ ก็ลองกดเข้ามาดูช่วงห้าโมงเย็นนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีนะคะ ทุกๆท่านค่ะ หวานสวัสดียัง กินอย่างเดียวเลยเนาะ คุณนายเนาะ